เจมส์มากับอีกหนึ่งบทบาทที่ทุกคนรอคอย คุณวาริศผู้มาพิชิตใจเดือนหยาดและพิราชลักษณ์ในละครสองเสน่หา เตรียมชมพร้อมกันหน้าจอช่อง 3 กด 33 5 พฤษภาคมนี้เสนอเป็นตอนแรก
ค่ะสองเสน่หานะคะก็ออก teaser ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ รับรู้ถึงบทบาทของละครเรื่องนี้นะคะ โดยเฉพาะคิมเบอรี่ซึ่งรับบทเป็นฝาแฝดด้วย
ค่ะ อ่า
ใช่
นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงฝั่งของพระเอกกันบ้างนะคะนั่นคือเจมส์มาค่ะ รับบทเป็นวาริศนะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารของสำนักข่าวบันเทิงด้วยนะ
อืม อ่า
นะคะอ่ะเจมส์พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจมส์
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับทุกคนครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
นี่ ค่ะตอนแรกนึกว่าจะได้แบบเห็นหน้าเจมส์นะคะตกลงนี่มาเป็นภาพนิ่งนะคะ
มาเป็นโฟนอินครับวันนี้
อ่ะอย่างน้อยก็ได้คลายคิดถึง
<laughs> สบาย ใช่สบายดีนะคะช่วงนี้
สบายดีครับพี่ๆทุกคนสบายดีนะครับ
สบายดี
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะจะสบายกว่านี้ถ้าได้อยู่กับเจมส์นะคะ
เอ้ย
คงสนุกกว่านี้ครับถ้าเกิดได้ไปออกรายการครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้อยู่บ้านครับเพราะว่า
ค่ะ
สถานการณ์ข้างนอกก็ถ้าอยู่บ้านได้ดูแลตัวเองได้ก็ดีที่สุดครับ
อืม อ่า
ใช่ ค่ะช่วงนี้เราต้องแบบว่า ดูแลตัวเองกันนะคะมาพูดถึงเรื่องบทบาทบ้างเพราะว่าในละครเรื่องสองเสน่หาเนี่ยนะคะดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวเรามากเลยทีเดียวนะคะเจมส์เพราะเป็นเรื่องในของในวงการบันเทิงนะคะเรารับบทเป็นผู้บริหารของ
ครับ ใช่ครับ
สำนักข่าวบันเทิงใช่ไหมคะ
สำนักข่าวบันเทิง
ใช่ครับคือคุณวาริศเนี่ยคือเป็นผู้บริหารของในเรื่องคือใช้ ชื่อว่า Look Life Media ครับมันเป็นเราเป็นสื่อเป็นบริษัทสื่อที่ผลิตทั้งละครรายการ
อืม
ข่าวหลายๆอย่างครับซึ่งในเรื่องเนี่ยคุณวาริศเขาก็รับหน้าที่ในการทำละครเรื่องแรกของ Look Life Media ของบริษัทนี้ใช่ครับใช่
อ่า
อ๋อ ก็เลยต้องไป
เจอเดือนหยาดปะ
เกี่ยวดองกับทางของ คิมเบอร์รี่ซึ่งรับบทเป็นแฝดใช่ไหมคะก็เป็นทั้งดาราแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือว่าเป็นน้องแฝดไป
ใช่
อืมค่ะพูด
นะคะ
ใช่ครับใช่
ถึง teaser ค่ะเห็น teaser ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเจมส์ในความรู้สึกของเราเป็นนักแสดงที่อยู่ใน
ครับ
teaser
อืมชอบมากๆครับแล้วก็รู้สึกเวลาเราดูตัวเราเองในละครเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเยอะในเรื่องของ
อืม
character เรื่องของ look เรื่องของอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ แต่งตัวค่อนข้างจะโตหน่อย
ค่ะ
character จะโตหน่อยแล้วก็ ทรงผมอะไรหลายๆอย่างนี้ครับก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก
อืม
อืม
ๆค่อนข้างแปลกตาดีครับแล้วก็ หลายๆคนก็ทักมาว่าแบบเออดูแบบดูเปลี่ยนไปนะดูไปในทางที่ดีนะครับดูมีลุคที่ใหม่ครับที่โตขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ เราได้ดูใน IG ของเจมส์นะคะเจมส์ก็บอกว่าการแต่งตัว character เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปมากยกตัวอย่างที่อ่านไม่ใช่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าแล้วก็คิ้วด้วยใช่ไหมคะเจมส์เป็นยังไงคะ
ใช่คือในเรื่องนี้อะครับทางทีมงานรวมถึงอนะที่เป็นผู้กำกับ ก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนลุคทั้งเสื้อผ้าหน้าผมวิธีการแต่งหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการ
อืม
กันคิ้วในแบบของเขาที่เขาอยากจะให้ รูปหน้าเราเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่คือเขาก็มีการ research ว่าเอ้ยถ้าเกิดทำอย่างนี้ กันคิ้วแบบนี้จะทำให้ ลุคเราเปลี่ยนอะไร
ครับ
อ๋อ
บวกถึงทรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
หลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยหล่อขึ้นเปลี่ยนไปแต่จับไม่ได้ว่าเอ๊ะตรงไหนที่เปลี่ยนไปอ๋อเจมส์เฉลยแล้วว่าตรงคิ้วเนาะ
คิ้วนี่เอง อ๋อ
ค่ะ
คิ้วแล้วก็ทรงผมเป็นหลักครับใช่แล้วก็การแต่งกายครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเจมส์ครับเรื่องนี้เปิดเรื่องมานี่คือแต่งงานแล้วเหรอ
อืม
ใช่คือผมว่าความยากของตัวละครตัวนี้คือตรงนี้แหละครับคือเปิดเรื่องมาคือเคยแต่งงานมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะอายุแบบค่อนข้าง29ถึง30ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
อืม
อืม
ใช่ความท้าทายในเรื่องนี้ผมในมุมของผมก็คือการคง character ที่ ผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้วผ่านความผิดหวังของความรัก
อืม
มาแล้วรอบนึงอะไรอย่างนี้อีกด้วยใช่เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างจากทุกเรื่องที่เคยเล่นมาครับผมคือต้องคง character ที่โตแต่ก็ยังสามารถ
อ่า
have fun กับชีวิต have fun กับคนที่เขารักได้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผม
ค่ะแล้วตัวละครตัวนี้จะมีความดราม่าหรือว่าโรแมนติกขนาดไหนคะ
เขาเป็นคนจริงจังนะครับเขาเป็นคนรู้ทันทุกอย่าง แต่มักจะ
อืม
เหมือน มักจะคือรู้ทันแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่มี power พอที่จะช่วยทุกอย่างหรือทำทุกอย่างได้อย่างเช่นเรื่องของ พี่ราชรักกับเดือนหยาดเนี่ยครับเขาจะรู้ตลอดเวลาว่า มันมีอะไรผิดปกติมันไม่ใช่
ค่ะ
มันมีเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการกับชีวิตของครอบครัวเขาได้เพราะว่าเขาไม่เกี่ยวเขาจัดการได้แต่คนที่เขารักก็คือพี่ราชรักเท่านั้นเองครับผม
ครับ
อ๋อก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเป็น character ที่ฉลาดแล้วก็รู้ว่าใครคือแฝดพี่แฝดน้องใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่รู้ครับรู้แล้วก็พยายามช่วยพยายามทำทุกอย่างที่จะช่วยทุกคนได้แต่ว่าละครเรื่องนี้ก็จะสอนให้รู้ว่าบางทีเราไม่สามารถไปกำหนดชีวิตของคนอื่นได้เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่นได้มันก็คือทุกคนก็จะมีเส้นทางของตัวเองครับ
อ่า
อืม
อืม
อ๋อ
ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกเส้นทางไหน
อ๋อ เพราะว่าเคยคุยกับผู้จัดผู้กำกับเคยพูดว่าละครเรื่องนี้นำเสนอเรื่องของทางเลือกใช่ไหมคะว่าแต่ละคนมีทางเลือกที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเจมส์
ถูกต้องถูกต้องครับแม้กระทั่งตัวคุณวาริศเองเนี่ยก็มี
ค่ะ
ชีวิตที่ไม่ได้คือไม่ได้ดี100%ไม่มีใครในเรื่องนี้ที่เขาเป็น ใช้คำว่าสีขาวอะทุกคนจะเป็นสีเทาหมดทุกคนจะมี
อืม
เรื่องที่ดีและไม่ดีของตัวเองครับอย่างเรื่องของทางเลือกเนี่ยแต่ละคนก็จะ
ครับ
เลือก ปฏิบัติชีวิตของตัวเองในทางที่ดีขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเลือกในทางที่ผิดทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าในละครเรื่องนี้ ใครจะเลือกทางเลือกแบบไหน
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะเรื่องนี้นอกจากว่าจะมีเจมส์และยังมีนักแสดง อื่นๆไหมคะที่เจมส์ตัวของวาลิสเองต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ก่อให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายค่ะ
โอ้มีเยอะมากเลยครับคนแรกเลยก็คือคิมเบอร์รี่นี่เองนะครับก็ ต้องบอกว่าทั้งพี่ล่ารักและเดือนหยาเนี่ยคุณวาริต้องได้เจอทั้งสองคน ต้องเข้าไป ยุ่งกับชีวิตของพี่ล่ารักมากกว่าเพราะว่าเขารักพี่ล่ารักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ ต้องบอกว่า เขาไม่ได้ เขามีความสุขกับชีวิตรักของเขานะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเรื่องราวของพี่น้องเขาเยอะมากมายครับมันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าราบเรียบไปเสมอไปครับมันก็จะมีการผิดหวังเข้าใจผิดทะเลาะกันมีดราม่ามี หลายอย่างที่จะต้องตามมากับชีวิตของเขาครับรวมถึง นักแสดงท่านอื่นอย่างเช่น พี่น้ำชา
อืม
นะครับก็คือคุณคริสนี่ก็เป็น
อืม
อดีตภรรยาเก่าแล้วก็ return กลับมาเพื่อต้องการอะไรบางอย่างก็ต้องมาดูครับว่า จะใช้คำว่ารักสามเศร้าครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ
อ๋อเหมือนมันจะมีหลายเศร้า
อืมใช่
อันนั้นตัวน้ำชาเนอะ
มากกว่าสามนะ
ค่ะ
เป็นภรรยาเก่า
แต่ว่าตัวของวาลิสเองนี่ก็เหมือนกับรักสามเศร้าใช่ไหมคะรักสามเศร้าก็คือว่ากับแฝดพี่แฝดน้องถูกไหมคะความรักของเรา
อัน ในมุมของคุณวาริสรักแค่คนเดียวครับแต่ว่าในความเข้าใจของทุกคนเนี่ยอันนี้ก็
อืม
อ๋อ
เป็นเรื่องที่ ต้องไปติดตามดูครับว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงทำไมถึง
อ๋อ
ตกลงวาริสรักเดือนหยาหรือว่ารักพี่ล่ารักหรืออะไรยังไงแต่ว่าผมบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าคุณวาริสจริงๆแล้วเขา รักแค่คนเดียวครับพี่ล่ารักแต่มันจะมีเหตุผลที่เขาจะต้องทำหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
ที่ทำให้คนเข้าใจอย่างนั้นครับ
ค่ะเห็นบอกว่าเรื่องนี้นี่คิมแบบว่าเล่นดีมากเลยบางฉากนี่เห็นบอกว่าหมากห้ามดูเลยอะเจมส์เจมส์
อ่า
<laughs> เจมส์มีอะไรจะบอกหมากไหมหรือบอกเราบ้างไหม
ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากครับเพราะคิมพูดไปหมดแล้วล่ะครับ <laughs> ก็อยาก
ให้รอดูเอาเอง
ไม่เดี๋ยวต้องถามอีกทีหนึ่งตอนละครออกอากาศ
ให้ดู
อ่า
คือตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพชัดเจนโจ่งแจ้งเท่าไหร่เรายังพูดไม่ได้
อ่า เราฟังไม่เราฟังแต่เสียงแบบว่าเล่าลือมาเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะหมากบางฉากเนี่ยห้ามดูเลยทีเดียวนะคะก็เลยอยากถามว่าเจมส์มาในฐานะที่เป็นผู้ที่ใกล้ชิดเล่นกับคิมเบอร์รี่โดยตลอดเนี่ยเห็นด้วยหรือ
เออ
ครับ
เปล่าเห็นด้วยหรือเปล่า
ก็ถ้าคิมเป็นคนพูดผมก็คงเปลี่ยนคำพูดอะไรมากไม่ได้ครับผมก็ต้องตามนั้นแหละครับ
และเห็นว่าตอนนี้มี teaser ตัวใหม่ออกมาแล้วด้วยก็จะเป็น
แต่ผม
ค่ะ
แบบหวานมากเลยเจมส์ได้เห็นหรือยังคะ
ครับ เห็นแล้วครับก็นั่นแหละครับก็คือเป็นความรักที่เหมือนคุณวาริสเขามีให้กับคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
มันก็วิธีการแสดงออกของความรักในครั้งนี้ก็ อาจจะไม่ได้แบบหวาน100%อาจจะไม่ได้ชัดเจน100%ก็จะมีเขาเรียกว่าเครื่องหมายคำถามเยอะเหมือนกันสำหรับ
ค่ะ
เนี่ย
ตัวละครใช่
ป้องกันตัวเองแล้วพอพูดถึงเรื่องหมากมากขึ้นก็จะโหไม่ได้หวานมากนะ
เอาเจมอาจจะโดนกระแสตอน on air เออ
เรื่องนี้อาจจะไกลตัวแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะเพราะเกี่ยวกับในวงการบันเทิงใช่ไหมคะเจมส์
ใช่ครับแน่นอนครับจริงๆหน้าที่ของคุณวาริศนอกจากจะเป็นผู้บริหารก็คือจะเป็นผู้จัดละครด้วยครับก็
อืม
ด้วยหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้าง เห็นได้ชัดจาก การทำงานรอบข้างอยู่แล้วอย่างเช่นพี่เจษเนี่ยครับพี่เจษเองก็เป็นผู้จัดละครเราก็สามารถดู
ค่ะ
reference ของการคุมกองหรืออะไรในการทำงานพี่เจษเลยแต่
อ๋อ อ่า
ค่ะ
ว่าอย่างที่บอกครับเรื่องราวของตัวละครหรือว่าของ character เนี่ยค่อนข้างไกลตัวด้วยความที่ว่าอายุเยอะแล้วทำยังไงให้คง character ของคนคนนี้ได้เพราะว่าผมถ่าย2เรื่องด้วยครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือดวงตาที่3ซึ่ง
ค่ะ
character ค่อนข้างจะต่างกันทีนี้ก็ต้องดู
อืม
character กันตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเจมส์มากเลยนะคะรักษาตัวด้วยนะคะ
ขอบคุณเจมมากค่ะ
ขอบคุณเจมส์มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับดูแลตัวเองนะครับคิดถึงทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะติดตามกันนะคะสองเสน่หา5
ค่ะค่ะ ค่ะ
พฤษภาคมนี้นะคะ
ค่ะเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ